ทักษะบินข้ามหญ้า โว้วเกือบไปแล้วไง พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเพราะข้าแข็งแกร่งที่สุด <laughs> ไอเวนเอ้ย ข้าจะจัดการแกที่หลังแน่มันเป็นใครมาจากไหนเจ้านั่นเป็นคนที่ขว้างมีดมาใช่ไหมแล้วมาร้องเพลงบ้าอะไรของมันคิดจะก่อกวนพวกเรางั้นเหรอ โอกาสมาถึงแล้ว ดาบวายุสายฟ้า ลำแสงพวกนี้กลับมาพันรอบตัวข้าอีกครั้งเมื่อไหร่กัน ข้าจะบอกให้เอาบุญ การโจมตีของเจ้าจะถูกแยกออกแถมเจ้ายังไม่ได้เป็นปรมาจารย์ระดับกลางไม่มีทางที่เจ้าจะสามารถออกไปจากทักษะนี้ได้ ว่ากันว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ระดับกลางจะไม่สามารถทำลายทักษะนี้ได้แต่ทำไมไอ้เจ้าแขกที่ไม่ได้รับเชิญนั้นถึงสามารถบุกทะลุการป้องกันมาได้ถึงสองครั้งกัน ข้าอยากจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้แล้วลองอีกครั้งแต่ถึงข้าจะหลุดออกไปได้แต่ก็คงหนีไปได้ไม่ไกลแน่ๆนี่ข้าจะต้องมาตายอยู่ที่นี่จริงๆงั้นเหรอ <coughs> เออเออเออ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าเสียเลือดมากเกินไปข้ารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยดอกไม้นรกทำให้การรับรู้ความเจ็บปวดของข้าล่าช้าข้าเองก็ไม่อยากโดนโจมตีซ้ำสองเหมือนกัน โอกาสนี้แหละ หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็โจมตีทักษะการต่อสู้จอมปลอมหนึ่งร้อยแปดสิบสองรูปแบบดาบวายุสายฟ้า <coughs> ทำไมถึงเป็นตูอีกแล้วฟ้า ทักษะนี้ไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้อีกต่อไปจะทำยังไงต่อดีล่ะทีนี้ ทำไมมันถึงทำลายการป้องกันได้ทำไมกัน คนคนนี้เป็นใครกันแน่มีดที่หักสามารถทำลายการป้องกันได้และทักษะการชกมวยก็สามารถทำลายการป้องกันได้เช่นกันมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ในเขตตงโจวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าเป็นยังไงบ้าง เออเออ เพื่อจัดการกับพวกกลุ่มทะเลเลือดข้าต้องอดทนแม้ว่าตัวข้าจะทนไม่ไหวก็ตาม พูดได้ดีจงใช้ประโยชน์ในตอนที่มันอ่อนแอแล้วจัดการมันซะ ดาบสายฟ้าดาบวายุดาบเชือดเฉือน อาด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 า ย่อย่อย่อ <coughs> ไฟของมันทำให้การเคลื่อนไหวของข้าช้าลงนี่คือเปลวไฟที่ทำลายการป้องกันงั้นหรือและรู้สึกเหมือนกับว่าจิตวิญญาณของข้ามันรู้สึกเจ็บ นี่คือเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินที่สามารถเผาไหม้วิญญาณได้งั้นเหรอเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินหนึ่งในสิบเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สูงสุดไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถทำลายการป้องกันของเราได้อย่างง่ายดาย เจ้าชักจะรู้มากเกินไปแล้ว อืมจู่ๆข้าก็คิดอะไรตลกตลกขึ้นมาได้ เออ เยอะ เออ เออ สไตล์ของข้ามีบางอย่างไม่สอดคล้องกัน แต่ก็ช่างเถอะข้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญสักหน่อย และตอนนี้ข้าก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์สีน้ำเงินสักเท่าไหร่ การต่อยจึงไม่ต่อเนื่อง เจ้าเจ้าเป็นใครกันแน่ นี่มันทักษะการชกมวยงั้นเหรอ ยงชุน ยิบมัน